สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต็นท์รถวรชัยคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาร์ครับ เจอกันที่เต็นท์รถวรชัยคาร์เหมือนเคยนะครับผม
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องรถยนต์มือสองวรชัยคาร์ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากทุกคนติดตามเพจ Facebook รถยนต์มือสองวรชัยคาร์ด้วย มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายในเพจของเราเลย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
วันนี้มาทำรายการ วี รีวิว 300องศา EP ที่ 9 แล้วนะฮะ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะ มีรถหลายรุ่นมาก ๆ แต่ว่ายังขาดรถมินิ SUV สักคันหนึ่งมินิ MPV สักคันหนึ่งนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาลูกค้าทุกท่านมารู้จักกับ Honda Freed ครับ แล้ว Honda Freed ณตอนนี้นะสถานการณ์ณตอนนี้หายากมาก ต้องบอกแบบนี้เลยครับ หายากมาก นานๆจะเข้ามาที่เต็นท์เราสักคันหนึ่งและในเมื่อเขาเข้ามาแล้ว วันนี้ขออนุญาตมาโชว์ตัวกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ข้างหลังผมคือ Honda Freed ปี 2012 จดทะเบียน 2013 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด 1.5 EL เป็นเครื่องยนต์แค่ 1,500 ซีเท่านั้น แต่รูปทรงของเขาคือรถ 7 ที่นั่ง ประตูสไลด์ซ้ายขวาเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วนะฮะ วันนี้จะมาดูกันสิว่าทำไม Honda Freed ถึงเป็นรถที่ขายดีแล้วหายากณปัจจุบันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่า
Okay.
Honda Freed นะตอนนี้คุณไปดูที่ป้ายแดงที่โชว์รูม Honda ไม่มีขายแล้วนะครับ หยุดการผลิตไปแล้ว วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะซื้อ Honda Freed สักคันหนึ่งคุณต้องมาซื้อเป็นรถยนต์มือสองแล้วแบบไหนที่คุณควรจะซื้อครับ มันจะแบบอื่นไม่ได้เลยนอกจากแบบที่ผมขายนะ ตอนนี้สภาพสวยผิวพรรณใสๆรถไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชน สภาพเดิมสนิทได้อารมณ์เหมือนคุณซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลยแต่ว่าคุณได้ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปครึ่งต่อครึ่งป้ายแดง 900,000 กว่าบาท วันนี้ผมขายในราคา 499 ลูกค้าครับ ดูฮะ ตัวนี้เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าจะเป็น 3 ชั้น แบบนี้โครเมียม ไฟหน้าจะเป็นสีขาวใสนะครับ จะไม่ใช่ตัวโคมแบบรมดำนะครับ จะเป็นตัวใส มีฝาครอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียมนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้านะฮะ อันนี้ผมเปลี่ยนกรอบป้ายของวรชัยคาร์เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยศึกษาเกี่ยวกับ Honda Freed คุณจะรู้ทันทีเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือรูปแบบของท่านหน้านะ มาดูด้านข้างกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นแม็กเดิมๆเลย ล้อเดิมๆของ Honda Freed เลย แม็กเดิมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ ฝาครอบไฟเลี้ยวจะมีไฟติดกับตัวรถมาให้แล้ว ติดกับตัวฝาครอบไฟเลี้ยวมาให้แล้ว ประตูสไลด์เป็นระบบไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาฝั่งนู้นก็ไฟฟ้าฝั่งนี้ก็ไฟฟ้านะครับ ถ้าบางท่านบอกว่าไม่สะดวกเปิดที่ประตูนะ อยากเปิดประตูก่อนระยะไกลทำได้ไหมทำได้ครับ อันนี้ฝั่งนี้นะครับ คือกุญแจรีโมทของเขานะครับ สามารถล็อกรถและปลดล็อกได้จากรีโมทแต่ว่าเขาทำได้มากกว่านั้น คือสามารถเปิดประตูรถได้จากรีโมทด้วยนะฮะอ่ะ ดูด้านหลังครับ ผมว่าท้ายรถเขาสวยมากๆ มันให้อารมณ์เหมือนรถที่รถตู้เล็กๆอะรถตู้ขนาดเล็กนะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยม แต่ไม่ใช่เหลี่ยมขนาดใหญ่เหมือนรถตู้ แต่มันเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนรถ MPV ขนาดเล็กอะทำให้มันดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วย เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุด มีทั้งเสียง มีทั้งภาพ ผมบอกเลยครับคันนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตะกี้ผมลืมพูดไปนะ ถ้าเกิดลูกค้าสังเกตบนหลังคานะครับ บนหลังคาจะมีจานรับสัญญาณนะครับ ดูทีวีภายในรถได้นะครับ ติดตั้งมาให้จากเจ้าของเก่าแล้วเราก็ไม่ได้ถอดออกนะครับ มายังไงขายอย่างนั้นเอามาดูด้านหลังหน่อยครับ เบาะของเขานะจะเป็นเบาะทั้งหมด 3 แถวนะครับ 3 แถวเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอานั่งสบายๆเลยนะ คือ 2 แถวหน้า แถวหลังเนี่ยเหมือนเป็นเบาะเสริม ถ้าเป็นเด็กนั่งผมว่าเด็กนั่งสบายนะถ้าเกิดมีลูกอายุสัก 6-7 ขวบนะครับ นั่งข้างหลัง 2 คนผมว่านั่งสบายสนุกสนาน แต่ถ้าเกิดได้ผู้ใหญ่ตัวใหญ่ไปนั่ง ผมแนะนำให้นั่งแถวกลางดีกว่านะครับ แถวหลังอาจจะเข่าชนเบาะข้างหน้านิดนึงนะครับ และสังเกตแถวที่3นะครับจะมีมือจับเป็นของตัวเองแล้วนะครับรถ MPV รถ SUV รถ7ที่นั่งทั่วไปบางคันไม่มีนะ บางคันเขาไม่ได้ใส่รายละเอียดตรงนี้มาให้นะครับ แล้วไม่ใช่แบบว่าปล่อยแล้วแบบปักปักปักนะนี่เป็นแบบ slow มาให้นะ slow มาให้แล้วนะ มีลำโพงนะครับ2ตัวให้สำหรับแถวที่3นะครับกำมะหยี่ลูกค้าลองดูฮะ กำมะหยี่นี่ใหม่มากปกติตรงนี้มันจะเป็นยุ่ยยุ่ยอ่ะคือลักษณะของกำมะหยี่ของรถมือสองส่วนใหญ่จะยุ่ยนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยยังเรียบอยู่เลย ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับเบาะก็ใหม่กำมะหยี่ก็ใหม่แถวที่3จากที่ดูด้วยสายตาคือเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะมีที่วางแก้วด้านข้างด้วยนะครับและส่วนพื้นนะพื้นนี่เขาติดพรมเป็นพรมกระดุมพรมกระดุมนี่ไม่ได้มาจากโชว์รูมนะพรมกระดุมนี่คือเขาสั่งตัดเองใส่เองแบบเต็มคันแทนพื้นกำมะหยี่ไปเลยลูกค้าบางท่านที่ติดพรมแบบนี้คือเขาถอดรองเท้าขึ้นรถได้เลยนะครับมันสามารถทำความสะอาดได้ง่ายและก็สะอาดกว่าพรมปกตินะครับอันนี้คือข้อดีของพรมกระดุมนะ มาดูโครงสร้างกันหน่อยไหมโครงสร้างของเขาน็อตทุกตัวนะด้านหลังเนี่ยน็อตตรงเนี้ยเนี่ย4จุดเนี่ยที่ยึดระหว่างฝากระโปรงกับโครงสร้างรถเนี่ยไม่เคยโดนประแจไขมาก่อนแปลว่าอะไรครับถ้าเกิดไม่เคยโดนประแจไขแปลว่ารถคันนี้ไม่เคยซ่อมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เดิมสภาพเดิมสนิทนะครับนอกจากน็อตแล้วดูอะไรได้บ้างอ่ะดูซีลครับรอยยาแนวฮะ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยฮะเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าไปต้องมีรอยเล็บนะครับ ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปและเป็นลักษณะนี้ต้องทั้งชิ้นทั้งคันจุดไหนที่เปลี่ยนจุดไหนที่ไม่เหมือนเดิมคือจุดนั้นต้องผิดปกติแต่ว่าตรงนี้คือปกติหมดแปลว่าอะไรครับ Honda Freed รถลักษณะ แฮชแบ็กเป็นประตูเปิดอย่างนี้ถ้ามีอุบัติเหตุด้านหลังคุณต้องมีร่องรอยการชนแน่นอนหนีไม่พ้นแน่นอนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะรถ7ที่นั่งขนาดเครื่อง 1,500 ซีมาดูซิว่าจะนั่งสบายไหมเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เบาะแถวหลังนะฮะมาข้างหน้าเลยเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราจะขึ้นรถ7ที่นั่งนะแบบ Freed อย่างเงี้ยเราจะมีวิธีขึ้นที่มันง่ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ลองพับเบาะไหม เลื่อนเบาะมาข้างหน้า โอเค แล้วเข้าไปนั่งอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมหาที่ปรับหน่อยโอเคเจอแล้วครับ ก็สบายนะ มันปรับเอียงได้เนี่ยเห็นไหมฮะมันสามารถเอียงได้ เราผมลองเข้าไปนั่งตรงนี้แล้วกัน ชิดตรงนี้เข่าชนไหม ผมก็สูง178นะก็ไม่เตี้ยนะหนัก95กิโลตัวก็ไม่เล็กนะ ก็นั่งได้แต่ว่าอึดอัด บอกงี้แล้วกันผมนั่งได้แต่อาจจะไม่ไกลนะครับไม่ไกลเดี๋ยวตะคริวอาจจะกินหรือเปล่ามันขยับตัวยากนะครึ่งบนไม่เป็นไรครึ่งล่างมันขยับยากแต่ถ้าเกิดว่าคนนั่งข้างหน้าผมใจกว้างสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเขาคิดว่าผมลำบากเขาเลื่อนเบาะไปข้างหน้าให้ผมสักนิดนึงผมก็จะนั่งสบายมากกว่านี้อันนี้คือเบาะหลังครับก็อย่างที่บอกถ้าเป็นรถครอบครัวมีลูกนะครับเด็กเล็กๆก็แถวหลังก็จะเหมาะกับเด็กมากกว่านะฮะดูแถวหน้ากันหน่อยฮะ แถวที่สอง อ๋อ ก็ เลื่อนไม่ได้แล้วแหละนะก็ถ้าเกิดตัวเท่าผมก็ไม่น่าเลื่อนได้แล้วแหละถ้าเกิดตัวเท่าผมอาจจะต้อง เลื่อนไปข้างหลังสักหน่อยหนึ่งอย่างนี้สบาย แล้วผมชอบ Freed อย่างนะนี่ผมเป็นอะไรที่ชอบส่วนตัวนะครับผมชอบรถที่มีที่เท้าแขนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของผู้นั่งหรือในตำแหน่งของคนขับผมชอบอะชอบที่แบบว่ามันต้องมีอะไรที่เท้าแขนเงี้ยผมเป็นคนขี้เมื่อยนะครับแล้วก็มันพอมันมีที่เท้าแขนขึ้นมามันก็จะไปไหนสะดวกสบายอะแล้วมันก็พร้อมที่จะออกเดินทางแบบหลายๆชั่วโมงอะถ้าเกิดเรามีแค่เนี้ยที่เท้าแขนแค่เนี้ยพอแล้วไม่ขอเยอะอันนี้ก็มีที่แขวนนะรับน้ำหนักได้3กิโลมีหน้าจอกลางนี่ หน้าจอเพดานนะครับ ใส่มาให้ก็ดูทีวีได้ครับติดจานดาวเทียมมาแล้วนะฮะติดจานให้บนเพดานแล้วเสียบการ์ดดูได้เลยนะครับอันนี้คือห้องผู้โดยสารเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างหน้ากันหน่อยไหมเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกคนนะครับไปดู ห้องผู้โดยสารหลังพวงมาลัยคนขับกันดีกว่า มาดูซิว่ารถคันนี้ถ้าอยู่ในมุมคนขับแล้วจะทำอะไรกับรถคันนี้ได้บ้าง เดี๋ยวไปชมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่หลังพวงมาลัย Honda Freed แล้วนะฮะ ขออนุญาตปรับตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Honda Freed คันนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามาอยู่หลังเจ้าพวงมาลัยคันนี้แล้ว คนขับจะใช้ประโยชน์อะไรกับรถคันนี้ได้บ้าง คือไอ้ใช้ประโยชน์เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะ <laughs> ขับรถได้แน่นอน แต่ว่าสะดวกสบายขนาดไหนนะ สิ่งอำนวยความสะดวกของเขามีอะไรให้มาบ้างนะครับ ในเรื่องของ multifunction อันนี้โอเค ผมว่าน่าจะจำเป็นนะครับ รถส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครมองหาในเรื่องของความปลอดภัยนะจะขับระยะทางไกลๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเอามือเอื้อมมาเปิดปิดเปลี่ยนช่องฟังเพลงอะไรเงี้ยคือคุณหาที่มี multifunction แบบนี้นะครับแล้วก็กดโหมดกดเพิ่มเสียงเปลี่ยนเสียงอะไรได้โดยที่ว่าไม่ต้องปล่อยมือจากพวงมาลัยอันนี้มีมาให้นะครับผมว่าองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะที่ทำให้เจ้า Honda Freed คันนี้น่าสนใจนะครับคือ1นะฮะในเรื่องของดีไซน์นะการที่เขาดีไซน์ทำให้คอนโซลหน้าเนี่ยกลายเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทานอาหารขนาดเล็กๆอ่ะเขาดีไซน์ออกมาดีนะคือผมเห็นรถน้อยคันมากๆเลยที่จะดีไซน์คอนโซลได้ออกมาแบบนี้นะครับเนี่ย ถ้าเกิดคุณนั่งตรงนี้คุณจะมี งานเอกสารที่ต้องเซ็นคุณก็เซ็นตรงนี้ได้เลย คุณอาจจะแบบว่าเดินทางไกลหิวข้าวอาจจะมีอะไรมาวางกินเล่นตรงนี้ได้นะแล้วก็มีแก้วน้ำตรงนี้นะครับเหมือนโต๊ะเล็กๆ2ชั้น สักตัวหนึ่งนะครับอันนี้มีมาให้อันนี้คือดีไซน์นะของ Honda Freed นะครับการ control การเข้าเกียร์มันเป็นอะไรที่ ไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงโซนนี้ตรงนี้มันสามารถแบบอิสระเลยอ่ะขยับตัวได้อิสระและที่สำคัญนะนี่ตรงนี้มีที่วางแก้วแล้วใช่ไหมหนึ่งอันนะคนขับก็มีที่วางแก้วหนึ่งอันเขายังซ่อนที่วางแก้วให้อีกหนึ่งอันลูกค้าครับดึงออกมาก็เป็นที่วางแก้วอีกหนึ่งอันได้ด้วยมันเป็นรถที่เหมาะกับการเดินทางจริงนะผมว่าและด้วยความชอบส่วนตัวนะอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมของคนนั่งหรือมุมของคนขับลูกค้าครับผมต้องมีนี่ฮะที่เท้าแขนตรงนี้นะครับเขาให้ที่เท้าแขนด้านซ้ายมาอันหนึ่งนะด้านขวาเหมือนมันคือไม่มีแต่ว่าเขาออกแบบแผงประตูตรงนี้ใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆอ่ะผมว่ามันใหญ่กว่ารุ่นอื่นเพื่อให้เราสามารถเอาแขนอ่ะไปเท้าได้แล้วมันรู้สึกสบายในการขับขี่ นะครับผมว่าโอเคเลยอ่ะผมว่าขับระยะทางไกลๆนี้ไม่มีปัญหาเลยนะแล้วมันเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยการดีไซน์ของเขาเหมาะกับการใช้งานทั้งหมดครับการเดินทางครับไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายครับเพราะว่าเครื่องยนต์แค่ 1,500 ซีซีเท่านั้นเมื่อกี้เราพาลูกค้าไปนั่งตั้งแต่แถวสุดท้ายนะแถวเล็กสุดแถวกลางลงมาแล้วก็แถวคนขับครับผมว่ารถคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่ราคาไม่แพงใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวขนาดใหญ่ใครที่มีปัจจัยและองค์ประกอบที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้แล้วชอบผมแนะนำได้เลยว่าคุณซื้อคันนี้ได้เลยโดยที่ว่าไม่มีคำว่าผิดหวังครับ รถสวย ราคาถูก คุณลักษณะรถ ดีไซน์ ฟังก์ชัน ออปชันรถ สะดวกสบายมาก ๆ ใช้งานได้จริง ผมมองว่ารถคันนี้แล้วคันเดียวเท่านั้นด้วยที่จะตอบโจทย์ มันมีในสิ่งที่ Freed คันอื่นไม่มีคือสภาพสวยขนาดนี้ แต่ผมเชื่อว่าที่ Freed คันอื่นไม่มีคือสภาพที่ใหม่ขนาดนี้แล้ว ไม่เคยเจออุบัติเหตุอะไรมาก่อนเลย นี่คือ Freed คันเดียวที่ผมมี และผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคันเดียวที่ลูกค้าสนใจ ใครสนใจวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอ Freed ตัว 1.5 EL คันนี้
Okay.
ในราคาป้ายแดง 900,000 กว่าบาทเกือบล้าน วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอขายในราคาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเคดีวันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวย้ำตรงนี้เราขายราคาไม่แพงจริงนะครับ แล้วใช้เงินผ่อนอย่างเดียวแค่เดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับ วิธีการติดต่อนะ สนใจรถคันนี้โทรด่วนหาผมเลย 08646 ตัวแล้วก็ 7 คือง่ายๆ ขยายเบอร์อีกที 0864444447 นะครับ อันนี้คือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว สายไหนไม่รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับ ผมยินดีรับทุกสายตลอด 24 ชั่วโมงถ้าเกิดผมยังไม่นอน และถ้าเกิดลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากไปดูรถของวรชัยคาร์เพิ่มเติมอ่ะคือบางที Freed อาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะไม่ถูกใจอยากได้รถอีโก้คาร์ธรรมดา อยากได้รถกระบะอยากได้แคบอะไรอย่างนี้ ลูกค้าครับ ของเรามี100กว่าคันนะลูกค้าเรามีรถให้ท่านเลือก100กว่าคัน สามารถเข้าไปเลือกรับชมได้ในเพจใน Facebook ในช่องทางที่เรานำสินค้าไปลงขายทุกช่องทางได้เลยนะ ใครสนใจติดต่อมาด่วนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ วี รีวิว EP ที่ 10 แล้วมาดูกันว่า EP 10 เราจะรถอะไร สวยๆ ใส ๆ มาขายท่านอีก คันนี้น่าสนใจมาก ฝากไปด้วยนะครับ กับ Honda Freed ใครสนใจโทรมาหาผมครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม